เจ้าสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวัดบ้านเกิดของข้อยเอง ก็คือเฮาสิมาเบิ่งภาพบรรยากาศวัดเขตชนบทเนาะ นั่นคือประตูโค้ง ประตูทางเข้า ก็คือเฮามาเยี่ยมบ้านเกิด เดี๋ยวพวกเฮาสิมาเบิ่งภาพบรรยากาศวัดบ้านเกิดของข้าพเจ้าเองเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใด บรรยากาศอยู่ในวัดมีหยังแน่ วัดนี้เริ่มสร้างแต่ปี ค.ศ. 2011 12 เนาะ โดยนำหน้าพาทางพระเดชพระคุณยาท่านสีหาเมตตาจิต ดำรงบุญเนาะ เดี๋ยวพวกเฮาสิไปเบิ่งกัน โอเค เจ้า ตอนนี้พวกเฮาเข้ามาในวัดแล้วเนาะ นี่คือกุฏิที่ตั้งทำอิดเลยเนาะ กุฏิที่ตั้งทำอิดสมัยข้อยเป็นจุน้อยพุ้นล่ะ กุฏิแห่งนี้ เริ่มกุฏินี้มา <coughs> 10 กว่าปีแล้วเนาะ แต่เริ่มตั้งวัดเนาะ กุฏิแห่งนี้ก็ฮกแน่ เกิดกุฏินี่ อันนั้นคือศาลาโฮงแจก หรือว่าศาลาโฮงธรรม หรือว่าบ่อนที่เพิ่นใส่บาตรยาน้ำหั้นแหละเนาะ คือศาลาเพิ่นหากะสร้างสำเร็จปี 2010 2016 เพิ่นสร้างสำเร็จเนาะ ปี 2016 นี่คือบรรยากาศศาลา ทุกคน เฮาก็มาฮอดสถานที่วัดแล้วเนาะ แล้วพอฮอด ขึ้นไปฮอดหากราบเจ้าอาวาสเพิ่น โอ้ นมัสการครับเนาะ
เออ เอา
อ๋อ
แน่นอนเด้
ฮะ ไปกราบ
อ๋อ บ่ต้องกราบนะ โอ้ย
เจ้า ทุกคน เฮาก็มาฮอดวัดสถานที่แล้วเนาะ นี่คือว่าเพิ่น เจ้าอาวาสเพิ่นเฮ็ดแปลงไฟเพิ่นว่า บ่มีไฟแปลงให้ ก็มาฮอดในนี่แหละ ก็คือบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮา ก็อาจจะลมแฮงๆ แหน่จักหน่อย แต่ก็ว่าบ่มีหยังเนาะ ก็คือที่เห็นแหละ เดี๋ยวพวกเฮาสิเบิ่งโล่งๆ ว่าสถานที่วัดกว้างส่ำใดเนาะ เจ้านี่คือกุฏิที่เพิ่นพักเนาะ ก็คือแบบ กุฏิธรรมดาหั้นนะ บ่มีหยัง นี่คือต้นไม้ โอ้เจ้าน้อยโอ้ <laughs> นี่คือ ต้นไม้ไห้ยอดเนาะ มันอาจจะล่มนะพี่น้อง เนาะ อากาศจะเป็นแบบนี้ นี่กุฏิคือเพิ่นอยู่ นี่ กุฏิเจ้าน้อย เห็นบ่มันโฟกัสอยู่บ่นี่กุฏิเจ้าน้อย ที่เจ้าน้อย ห้องน้ำก็ส่ำนี้ล่ะ วัดนี้ยังบ่ทันได้มี <laughs> ซิมหรือว่ามีหอกองเนาะเพราะว่าเพิ่นหากสร้างใหม่ นี่แหละอันนี้ก็ห้องครัว ห้องครัว ก็บ่มีหยัง ก็ส่ำนี้ล่ะแจ้งอยู่บ่ อันนี้แท่งน้ำ ก็บ่มีหยัง <laughs> มาเพิ่นเลี้ยงมาวัด กะ นี่เฮาแจกคือเพิ่นคือเฮาเห็นเมื่อกี้นี่เฮาแจก อาจจะเป็น หลังใหญ่กะประมาณส่ำนี้แหละหลัง เฮาแจกบ้านเฮา ก็สิบ่มีหยังหลาย โอ้เจ้าน้อยขี่ โอ้ น้อยปั่นจักรยาน <laughs> อยู่นำบ้านนอกนี่ใช้ได้ปกติเนาะจักรยาน โอ้เจ้าน้อย และ วิธีบ้านๆนี่เพิ่นเอาไม้เป็นเสา ไม้ อันนั้นได้ ไม้แดงไม้ คักสะท้อน เป็นบรรยากาศ กัดเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็จะเป็นห้องน้ำอีก ห้องน้ำหลังใหม่เนาะ หลังเพิ่นหากสร้าง อาจจะล่มแน่ นี่คือ เอาแจกเนาะเบิดทางหน้า จะเป็นอันนี้ แจกสั่งโดนเติบแล้ว 4-5 ปีแล้ว ก็นี่ก็คือบรรยากาศเดินวัดเนาะอาจจะกว้างส่ำนี้แหละ แป้น ส่ำนี้ อาจโล่งๆเนาะ ลมได้ มายามหนาวเดือน3เดือน4หนาว วันนี้แหละ ทุกคนเฮาก็สิตามครูบาเพิ่น ย่าเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าอยู่กุฏิน้อยๆตัวนั้น หลังนั้น มีสัญญาณ <laughs> แล้วอยู่ทางนี้บ่มีสัญญาณปานใดเนาะ มันคือจะน้อย โอ้ ได้คนละคันเลยเอ้า จะน้อยคนละคันนี่ เห็นบ่ คน นี่คือ <laughs> ที่กุฏิน้อยที่มีสัญญาณเนาะ เพิ่นอยากไปโทรหา โทรเวียกโทรงานนี่ มาโทรอยู่นี่แหละ บ้านนอกเฮากะใช้อันนี้แหละเนาะ โอ้ นี่ บรรยากาศกะ โอ้ โล่งๆแบบนี้แหละ ไปเพิ่นบ่ บรรยากาศในวัดเนาะ เป็นเดิ่น ทุกคน บรรยากาศยามเช้าของสถานที่วัดเนาะ วัดบ้านเฮาเองนี่แหละ บรรยากาศยามเช้า สิประมาณนี้เนาะ